สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อวันนี้ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ ก็คือเครื่องซักผ้าฝาหน้าเสียงดังแปลกๆนะครับ ผมเพิ่งลงคลิปนะครับ ก็คือเครื่องซักผ้าเสียงดังแปลกๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแกะดูกันนะครับ เรามาดูกันพร้อมๆกันว่า อ่าทำไมมันถึงมีเสียงดังแปลกๆนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่ใช้เครื่องซักผ้าอยู่นะครับ ฝาหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังแปลกๆหยุดใช้ก่อนนะครับอ่ะตัวนี้เป็นอ่า Electrolux นะครับเก้ากิโลนะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เบื้องต้นที่เช็คนะครับ นี่เปิดมาปั๊บถังนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลูกปืนกากบาทหักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเครื่องซักผ้านะครับสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็สามารถทักมาได้นะครับ อยากให้ทำตัวไหน ผมไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะครับนี่ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วแต่วันนี้นะครับเคสนี้ ในรอบ สองเดือนนะครับ ในรอบสองเดือนเนี่ยผมเจอเคสแบบนี้นะครับห้าตัวแล้วนะครับเคสแบบนี้ห้าตัวแล้วที่มันเสียงดังแปลกว่าลูกค้าศูนย์ใช้นะครับ อยากให้หยุดใช้ก่อนถ้ามีเสียงดังแปลกๆนะครับ เราจะเริ่มจากการถอดฝาบนก่อน นะครับ ถอดจากดึงฝาออกมาด้านหลังนะครับเราจะทำการถอดถังกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ดูด้านล่างก่อนนะดูด้านล่างตรงนี้ก่อน ว่า เวลาที่เราเช็คนะครับ เราจะรู้เลยว่ากากบาทแตกไหมลูกปืนแตกไหมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ ตัวนี้นะครับ จะเป็นลูกบล็อกขันมือเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ ใช้เบอร์เจ็ดนะฮะขันตัวนี้ใช้เบอร์เจ็ด ครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า อ่า ดูลูกปืนก่อนอ่าโอเคนะครับ ลูกปืนลูกหลังไม่เป็นไรนะครับลูกปืน ถังเครื่องซักผ้านะครับฝาหน้ามันจะมีลูกปืนอยู่สองชุดด้วยกันนะครับคือลูกปืนข้างหน้ากับลูกปืนข้างหลังนะครับลูกปืนข้างหน้าเนี่ยไม่อ่าอาจจะเสียแล้วแต่ลูกปืนข้างหลังตัวนี้ปกตินะครับ สายพานออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถอดข้างหน้า นะครับแล้วถอดข้างหน้าเริ่มจากตัวนี้นะครับตัวนี้เราถอดเสร็จนะครับพรุ่งนี้ล้างก่อนนะครับล้างแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนกากบาทเป็นลูกปืนนะครับถึงจะไปส่งลูกค้านี่ครับสาเหตุหลัก สาเหตุหลักของเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับที่กากบาทพังเยอะนะครับนี่ครับผงซักฟอก ผมบอกตรงนะครับว่าผงซักฟอกนะฮะไม่ว่าจะถูกจะแพงยังไงก็แล้วแต่นะครับมันไม่สามารถที่จะละลายน้ำหมดเพราะงั้นมันตกค้างพอตกค้างสุดสุดท้ายมันก็ไปตกค้างที่กากบาทแล้วเกาะจนกากบาทหัก นะครับใครเห็นนะครับดูคลิปผมอชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนอื่นด้วยนะครับคนที่ใช้เครื่องซักผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแนวช่างหรือว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็แล้วแต่นะครับย้ำเลยว่าเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับไม่เหมาะจริงๆกับผงซักฟอกนะครับเดี๋ยวมาต่อกันครับ เราเสร็จนะครับต่อตัวนี้นะครับจะเป็นไขควงสี่แฉกนะครับสองตัว ขออนุญาตเปิดเพลงนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เงียบ โอเค พอเราขันน็อตตัวนี้เสร็จนะครับด้านบน ด้านบนใช้ลูกบล็อกขันมืออีกนะครับ ด้านบนใช้ลูกบล็อกขันมืออีกนะเป็นเบอร์เจ็ดเหมือนกัน โอเคนะครับ ใครอยากรู้ว่าฝาหน้าเนี่ยเวลาที่เขาถอดล้างทำไมมันถึงราคาสูงนะครับดูคลิปผมแล้วก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงราคาสูง นะ อ่า นะครับ อ่า นี่ผมให้ดูครับนี่ คราบตรงนี้นะครับไม่ใช่คราบอะไรครับนี่คือคราบจากผงซักฟอกนะครับคราบจากผงซักฟอกจากฟองนะครับจากผงซักฟอกเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือพอมันลงไปนะครับ ลงไปทางนี้ นะครับแล้วมันก็ขึ้นมาทางเดิมเพราะว่าเวลาที่เราใช้ผงซักฟอกนะครับยิ่งเราใส่ไปมันเยอะผงซักฟอกเนี่ยมันก็ตีฟองนะครับฟองยิ่งเยอะขึ้นสุดท้ายมันก็ล้นออกมานะครับมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นะ เนี่ยครับเต็มเลย นี่คือคราบจากผงซักฟอกนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มพวกนี้ครับอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วสุดท้ายมันก็จะลามมาตรง หน้าเครื่อง นะครับลามมาหน้าเครื่องแล้วก็พอลามมาที่บอร์ดบอร์ดเป็นตรงนี้เองนะครับแล้วบอร์ดของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นบอร์ดเปลือยด้วย นะครับพอเป็นบอร์ดเปลือยเนี่ยโอกาสที่จะชื้นมีนะ โอเคไปต่อกัน เดี๋ยวเราจะเปิดฝาประตูนะครับฝาประตูนะครับจะเป็นเบอร์แปดเหมือนกัน นะครับแต่ฝาประตูเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวทีนะครับทำให้เราจะมีแรงขันมากขึ้น นะ ขันกันตัวทีก่อน อ่าตัวทีเห็ดนะครับนี่ไขง่ายๆไขควงก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับถอดฝาประตูออกแล้ว ต่อไปตัวนี้ครับ สวิตช์ประตู นะครับ สวิตช์ประตูนี้เราใช้ ด้ามขันตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราใช้ดอกเป็น เป็นดอกดอกจันนะครับ เอาออกมา ต่อไปเราจะเอาขอบสปริงออกนะครับ ออกนี้เลยนะครับลอกออก ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงนะครับจากรถเข็นก่อน เดี๋ยวเราจะทำการเอาฝาด้านล่างออกนะครับ เวลาฝาด้านล่างออกนะครับเราต้อง ขันจากด้านล่างนะครับตะแกรงเครื่องก่อน นี่ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่สามตัว เราก็จะด้ามขันเหมือนเดิมนะครับ ครับ พอเสร็จนะครับเราก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเสร็จนะครับตรงนี้เราก็ใช้เบอร์แปดอีก นะ จะมีเบอร์แปดอยู่สี่ตัวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ปลดนะครับในส่วนของซิปประตู แล้วก็ เอาหน้ากากออก นี่ครับ พอถอดหน้ากากออกเราจะเห็นเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นคราบเต็มเลย นะครับคราบพวกนี้มาจากไหนมาจากคราบผงซักฟอกนะครับที่เราซักผ้าแล้วเราใส่ผงซักฟอกเยอะนะครับฟองมันก็เลยล้นออกมาพอล้นออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็มาตกตะกอนตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะเห็นหน้าอย่างนี้นะครับ กระบวนเราก็ใช้เบอร์แปดอีก นะครับจะมีเบอร์แปดอยู่ตรงนี้ ฝาหน้านะครับเวลาถอดล้างเนี่ย น็อตจะเยอะหน่อยนะครับ ถอดคาเหล็กด้านหน้านะครับ อันนี้คานเหล็กด้านหน้านะครับถอดออกก่อน ต่อไปสิ่งที่เราจะถอดนะครับก็คือตัวถ่วงนะครับตัวถ่วงหน้าตัวนี้นะครับ ตัวถ่วงนี้เราต้องใช้เป็นประแจคอม้า ประแจคอม้าที่เป็นแบบดอกจันอย่างนี้นะครับเอาตัวรองใหญ่สุดนะครับตัวนี้ เอาตัวตัวนี้นะครับ ที่จริงแชร์บล็อกได้นะครับแต่ตอนนี้มันกลางคืนแล้วนะครับผมเลยไม่ไม่อยากแชร์บล็อก นะครับเกรงใจข้างบ้าน ครับ นะครับ อันนี้เราจะถอด สายน้ำตัวนี้นะครับเป็นสายน้ำที่วนจากด้านล่างขึ้นไปนะครับเพื่อฉีดลง เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวถ่วงออกก่อนนะครับ นี่แหละครับ ตัวที่หนักนะครับ ตัวที่หนักของเครื่องซักผ้าฝาหน้าตัวนี้ครับ ตัวถ่วง ตัวนี้เป็นกล่อง เรียกว่ากล่องน้ำเข้านะครับดูสภาพกล่องนะครับจะมีคราบผงซักฟอกเยอะเลยนะครับนี่คือกล่องน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะแกะขอบยางตัวนี้นะครับเพื่อจะให้ดูว่า ถังเนี่ยมันตกขนาดไหน นะเห็นไหมครับ ถังมันตกอย่างนี้เลย นะครับนี่คือการกระบาดหัก นะ ลูกค้าแจ้งว่า มันมีเสียงดังนะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่น มันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับกลิ่นที่มาก็คือมาจากพวกนี้ครับเนี่ยขอบยาง นะครับขอบยางที่มันเสียดสีนะเวลาที่เราปั่นหมาดโดยที่ยังมีเสียงอยู่ฝืนใช้งานอยู่นะครับทำให้ มันเกิดการเสียดสีกับขอบถัง นะครับเสียดสีกับขอบถังแล้วทำให้เกิด เป็นกลิ่นไหม้นะครับ นี่คือขอบยางฝาหน้านะครับเดี๋ยวเราไปถอดต่อ ถ่วงหน้าไปแล้วเหลือถ่วงบนถ่วงบนที่ใช้เป็นเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบเราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวทีเบอร์สิบได้นะครับใช้ตัวทีเบอร์สิบแล้วออกได้ โอเคนะครับ ถอดพลาสติกออกเสร็จนะครับเราสามารถที่จะยกตัวถ่วงออกมาได้เลย นะครับนี่ตัวถ่วงอีกชิ้นหนึ่ง ที่เป็นตัวถ่วง น้ำหนักของเครื่องซักผ้านะครับทำให้เครื่องซักผ้านั้น มีน้ำหนักเยอะนะครับเวลาที่มันปั่นหมาดเนี่ยมันถึงจะอยู่ได้นะครับโดยที่เครื่องไม่สั่นไปไหน ตอนนี้ เราจะปลดด้านล่างนะครับนี่ให้ดูด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะปลดด้านล่างกัน ด้านล่างปลดอะไรนะครับคือปลดตรงนี้นะครับ อ่ามีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ เดี๋ยวพวกปากแบน อ่าปลดออกแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็หมุนมาด้านหลัง ด้านหลังนะครับที่เราต้องปลดก็คือปลดตรงนี้ครับปลดหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เคเบิลไทตัดออกได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเราเราประกอบเราก็ใส่ใหม่อีกนะอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาถอด ด้านบนนะครับ ด้านล่างเราปลดที่จะเป็นอยู่กับถังออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มา ตัดด้านบนออก ทำไมต้องถอดหมดนะครับเพราะว่าเวลาที่เราประกอบเราจะประกอบง่ายเวลาถอดก็ถอดออกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะถอดออกทั้งหมดเลย ใครชอบนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับผม ตอนนี้ เราจะเริ่มปลดโช้คนะครับ ปลดโช้คนะครับมืออ่าถ้าเกิดผมเนี่ยดึงอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้ามือใหม่นะครับใครจะใครจะเริ่มอ่าเริ่มถอดฝาหน้านะครับเวลาที่ปลดโช้คเนี่ยผมแนะนำให้มีไขควงปากแบนไว้ด้วยสักตัวหนึ่งนะครับนี่เอามาใกล้ๆเวลาปลดโช้คนะครับมือดึงนิดนึงแล้วไขควง งัดมาดึงนิดนึงครับแล้วก็ปล่อยครับ นะครับอันนี้ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับพลาสติกที่อยู่ตรงนี้นะครับ อย่าให้หายนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เกี่ยวกับถังนะครับเวลาที่เราเราเกี่ยวถังนะเกี่ยวถังเกี่ยวกับหิ้วถังเนี่ยพลาสติกตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้ถังมันไม่หูถังมันมันไม่ขาดนะครับเพราะงั้นเราต้องเก็บรักษาให้ดีนะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นกันครับ แล้วเราก็กดสายที่ออกนะครับ แล้วก็เอาคาน กลางกลางออก สาเหตุที่เราต้องเอาออกนะครับเราจะได้ยกถังได้ง่ายขึ้น โอเค คราวนี้นะครับ คานบนนะครับคานกลางคานหน้าออกแล้วทัวถ่วงออกหมดแล้วถังมันจะเบานะครับพอเบาเสร็จปั๊บเราก็สามารถที่จะยกขึ้นตรงๆนะครับ ยกขึ้นตรงๆแล้วก็หิ้วออกได้เลยนะทีนี้ครับ เขาก็จะหลุดออกจากตัวเครื่องออกจากตัวถังแล้วเราก็สามารถเอาตัวถังเนี้ย ไปเป่าลมก่อนเป่าลมแล้วก็ทำความสะอาดท่อน้ำทิ้งอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเลื่อนออกไว้ก่อน นะครับเพราะว่า ประเด็นหลักวันนี้ผมจะถอดถังให้ดูข้างใน นะ โอเคครับ คราวนี้เราได้ลูกถังมาแล้ว นะครับนี่ ให้ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่คือถัง อันนี้คือกากบาทหัก นะครับแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่ เราเอาด้านล่างออกก่อนนะครับเอามูเล่ออกก่อน มูเล่นะครับจะใช้ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นซัมซุงซัมซุงจะสิบเก้าแต่ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ที่เบอร์สิบเจ็ดนะครับเพราะงั้นแนะนำตัวนี้ควรจะมีติดไว้ด้วยนะครับเป็นบล็อก อ่า เอาเบอร์สิบเจ็ดออกมานะครับ อันนี้ของดีตัวที่ใช้อยู่ นะครับเป็น บล็อกไร้สายของโอซุกะนะครับ ตัวช่วยเวลาถอดถัง โอเคนะครับลูกปืนหลังไม่แตกนะครับ อ่า อันนี้ ตัวที่เบอร์แปด ยังต้องมีอยู่นะครับตัวที่เบอร์แปดใช้ทำอะไรตัวนี้ครับ เรา ถอดมอเตอร์เก็บก่อน นะครับเอ่อเวลาที่ขันนะครับขันข้างล่างมันจะขันยากเพราะงั้นถ้าใช้ตัวทีเราสามารถจะขันง่ายหน่อยนะครับ นี่ ควงนี้เลย นะครับ แล้วก็ถอดด้านบน มอเตอร์ครับออกแล้วนะครับถอดมอเตอร์ไว้ก่อนเพราะเวลาที่เราล้างนะครับ มอเตอร์จะได้ไม่เปียกนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเครื่องฝาหน้ามันถึงใช้มอเตอร์ตัวเล็กเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นอินเวอร์เตอร์หมดแล้วตัวนี้เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้จะมาถึงตัวหลักของเราที่เราจะต้องการถอดคืนนี้นะครับ เพื่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเอา ยางมันทิ้งออกก่อน นะครับจะได้ง่ายต่อการขัน โอ้ เหรียญบาท ค้างในเครื่องเลยครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นเหรียญของเล่นนะครับ อันนี้เราจะถอดถังกันแล้วนะครับผ่าถังกันให้ดูนะครับ ของอิเล็กโทรลักนะครับจะเป็นเบอร์แปดนะครับของผมวันนี้ผมมีตัวช่วยของผมก็คือบล็อกโอซุกะนะครับแล้วก็นี่มีตัวต่อกั้นบล็อกนะครับ มันสามารถจะขันได้ง่ายขึ้น นะ โอเคครับ เก็บน็อตก่อน นี่ครับคราวนี้เรามาดูนะครับข้างในนี่ครับผม ตัวข้างในครับ นี่คือสภาพที่ลูกค้า ผู้ใช้ไม่รู้ว่าเครื่องจำเป็นต้องล้างถังด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยล้างเลยนะครับนี่คือภาพข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการกระบาดกันที่หัก นี่ เห็นไหมครับ นี่กากบาทที่ที่ผมบอกว่าหักนะครับ หักเป็นสามท่อนเลย นะครับหักทั้งสามก้านเลยครับเนี่ยดู นะ นะ หักทั้งสามก้านเลยพอกากบาทหักแล้วคราวนี้ เครื่องมันก็เลยเกิดเสียงดังนะครับแล้วทำงานเครื่องเกิดเสียงดัง นะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับว่า ทำไมมันถึงหักเพราะอะไร อ่ะโอเคไปแล้ว โอเค พังหมดแล้วครับกากบาท พอกากบาทพังเดียวไม่พอนะครับสิ่งมันจะตามมาก็คือ ตัวนี้ครับนี่ ถังหุ้มน้ำ แล้วก็ลูกปืน นะครับ ลูกปืนด้านในแตกนะครับลูกปืนหน้าแตกนะครับ ลูกปืนหน้าแตกแล้วก็เนี่ย พอถังกากบาทหักนะครับฝืนใช้สุดท้ายมันก็ไม่กินถังหุ้มน้ำ นะครับอันนี้ดีนะครับที่ แจ้งผมมาวันนี้แล้วก็ผมก็เข้าไปดูให้เลยนะครับแล้วก็ประเมินได้เลยว่า ฟันธงได้เลยว่าเป็นเพราะกากบาทหัก นะครับลูกปืนแตก จบครับ เปลี่ยนกากบาทนะครับเปลี่ยนลูกปืน ค่ากากบาทอยู่ที่ ค่ากากบาทอยู่ที่พันเจ็ด ลูกปืนชุดหนึ่งพันสอง นะครับเฉพาะค่าของนะครับค่าของสองพันเก้านะครับแล้วก็ค่าถั่วล้าง ค่าถั่วล้างเนี่ยตัวนี้เก้ากิโลก็ผมอยู่ที่พันห้า รวมๆดูครับ ถ้าไม่อยากให้เครื่องซักผ้าของท่านเสียเร็วนะครับจนเกินไปไม่อยากให้ของท่านเสียเร็วจนเกินไปนะครับหยุดใช้ผงซักฟอกแล้วหันกลับมาใช้น้ำยาซักผ้า นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่างครับ ไม่อยากเก็บเงินลูกค้าเยอะๆนะครับ โอเคนะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวผมจะหา เครื่องซักผ้านะครับมาทำให้ดูนะครับแล้วต่อไปอาจจะมีเกี่ยวกับ story นะครับทำ story เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องซักผ้า นะครับเพราะผมเคยทำคลิปวิธีการดูแลไปแล้วนะครับ เอวันนี้ไม่มีดอกกุหลาบเลยเหรอมีดอกกุหลาบสักดอกก็ยังดีนะโอเคไม่เป็นไรเราเล่นครับผมโอเคนะครับ ครับผมนะครับช่างอ้วนบุณยกรนะครับขอจบไลฟ์วันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับ